ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SUMBUEY นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ในที่สุดจะมาทำเรื่องปังแมวแล้วนะทุกคนหลังจากที่แบบว่าได้ทดลองการใช้ปังแมว แล้วก็พวกการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็พอที่จะมาทำคลิปได้ละนะครับ ก็จะมีเรื่องการเลือกใช้ปังแมวนะครับ แล้วก็รสชาติที่น่าสนใจนะว่าจะใช้ยังไงนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ใครดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วเห็นว่าผมใช้แบบนี้แล้วจะใช้ตามนะ ต้องฟังด้วยนะครับทุกคนนะคือมันอันนี้มันยังไม่ได้ถูกต้องที่ผมอยากจะเอ่อใช้รสชาติแบบนี้นั่นเองนะโอเค ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งช่องของผมด้วยนะครับ และช่องของเรานะครับมีระบบ member นะ ก็ใครอยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น member เข้ามาได้นะครับ โดยที่จะมีชื่อเป็นสีเขียวนะ เวลาคอมเมนต์เวลาพิมพ์ในไลฟ์นะครับ แล้วสำหรับผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับ ผมขอฝากร้านจอห์นชาวไร่ รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ rate ถูกที่สุดในไทยนะครับ แอดมินตอบไวเติมไวตามไปโดนกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมใส่โค้ด SUMB จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับในส่วนของปังแมวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยได้รับความเก่งขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะเป็นคอนเทนต์เพิ่มพลังแล้วก็เพิ่ม damage อะไรอีกรูปแบบหนึ่งนะครับต้องบอกว่าในส่วนทรัพยากรทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวของปังแมวเองนะครับ แล้วก็ทรัพยากรที่ใช้ในการอัพปังแมวต่างๆเนี่ยก็สามารถได้รับจากการเปิดกาชาหรือว่าเตาอบแมวเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะได้มาจากนี่แหละการเปิดกาชานะครับ โดยใช้ไอ้เจ้าฟืนเนี่ยนะกดไปเนี่ยก็จะได้พวกเอ่อของนะที่เอามาใช้อัพนะครับแล้วก็ต่อมานะในการผสมรสชาติเนี่ยต้องรอร้านเบเกอรี่เลเวลเจ็ดนะครับถึงจะปลดในส่วนของเอ่อระบบผสมนะทุกคน ซึ่งระบบผสมเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้คุณผสมได้ปังแมวระดับ ยู อาร์ นะครับต้องร้านเบเกอรี่เลเวลเจ็ดก่อนนั่นเองนะครับเนี่ยพวก ยู อาร์ เนี่ยก็จะมีพวก skill ดีๆนะครับเอาไว้ใช้ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับที่ใครถามบ่อยๆก็คือพวกช้อนเนี่ยมันหาจากไหนก็มีสองวิธีนะช้อนก็สามารถที่จะนี่นะครับทำด่วนนะเนี่ยกดแบบนี้มันก็จะย่อยปังแมวอะไรแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองย่อยให้ดูนี่ครับมันก็จะได้ช้อนมาแบบนี้นะอ่าถ้าเกิดว่าย่อยระดับหนึ่งก็ได้ช้อนระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับสำหรับการวิธีการได้รับช้อนนะแล้วก็วิธีการได้รับช้อนอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราผสมปังแมวไม่ติดเนี่ยมันก็จะได้ช้อนมาด้วยเช่นกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของการเลือกปังแมวเลยนะต้องบอกว่าอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเลือกปังแมวตัวแรกนะครับก็คือการดูจาก skill เนาะก็จะมีสองตัวที่น่าสนใจนั่นแหละก็จะเป็นตัวปังวัฟเฟิลนะครับกับตัวพิงชีนะคือทีนี้เราจะเลือกจาก skill ก่อนโดยที่เราจะต้องใส่ไว้ที่ตัวแรกด้วยนะครับใส่ไว้ตัวแรกถึงจะมีผลนะมีผลแค่ตัวแรกตัวเดียวปังวัฟเฟิลก็จะเพิ่ม Attack นะครับส่วน Pink Cheese เนี่ยก็จะเป็นเอ่อแบบเพิ่มฮิตนะเพิ่มฮิตแล้วก็มีโอกาสแบบทำ damage เพิ่ม damage สิเออเพิ่ม damage นะครับเพิ่ม damage ของเรานะแต่ก็จะมีสุ่มดวงนิดนึงอะไรแบบนี้ก็คือ Pink Cheese เนี่ยก็เหมาะกับการที่ลงดันเอ่อนานนิดนึงนะครับแบบ สองสาม นาทีอะไรแบบนี้ขึ้นไปนะส่วนปังวัฟเฟิลเนี่ยช่วง damage ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีกว่าเพราะมันมีความชัวร์กว่าเพราะว่า Pink Cheese มันต้องสุ่มนิดนึงไงเฮ้ยนี่รับอันนี้มาหน่อยก็ทีนี้เดี๋ยวพูดถึงเอ่อ พระแล้วกันนะพระตัวที่น่าใช้ผมว่าอาจจะเป็นปังวัฟเฟิลนะครับตรงที่ว่ามันได้ Attack ใช่ไหมตรงนี้ก็คือสามารถเอาไปใช้ทำ damage ได้ด้วยแล้วก็คือการที่เพิ่ม Attack เนี่ยก็คือ heal แรงด้วยนะครับอันนี้ก็คือปังวัฟเฟิลนะจริงๆปังวัฟเฟิลไม่ใช่แค่พระหรอกก็อย่างที่ผมใช้เนี่ยผมก็ยังใช้ปังวัฟเฟิลอยู่นะเพราะตอนลองใช้ Pink Cheese แล้วมันเบากว่าปังวัฟเฟิลนะครับไม่ว่าจะตีมังกรตีอะไรก็แล้วแต่นะเออด้วยความที่ปังวัฟเฟิลผมอาจจะเนี่ยไอ้นิ้วมันมาไกลแล้วอะนะครับการประเมินมันมาไกลแล้วมั้งมันก็เลยอาจจะดีประมาณนี้นะทุกคนก็วิธีการเลือกสำหรับระดับ ยู อาร์ ก็ประมาณนี้นะผมจะแนะนำแค่ตัว ยู อาร์ แค่นั้นพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงทุกคนก็ต้องขยับมาทำ ยู อาร์ กันนะ โอเคต่อมาเป็นเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะก็จะเป็นในเรื่องของเนี่ยแหละรสชาตินะครับจริงๆรสชาติเนี่ยสำคัญ เยอะมากๆเช่นกันนะต้องบอกว่าจากการที่เราเลือกอ่า skill เป็นหลักแล้วเนี่ยเราต้องมาดูในส่วนของใบหน้ากับหางเป็นหลักด้วยนะที่เป็นรสชาตินะครับไอ้ภายนอกหรือว่าไอ้ส่วนตรงกลางเนี่ยไม่ต้องสนใจเท่าไหร่นะไม่แบบว่าเราเราไม่ต้องเลือกเป็นอันดับแรกอ่ะเราต้องดูใบหน้ากับหางก่อนนะครับโดยที่หางเนี่ยสำหรับแอดก่อนแล้วกันนะแอดสำหรับคลาสสามหรือว่า ซี ซี สองนะครับก็จะแนะนำให้ใช้เป็นจ้ำม่ำนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถเลือกจ้ำม่ำนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูแบบนี้ จ้ำม่ำนะครับนี่เราสามารถเลือกได้จ้ำม่ำแล้วก็ดูว่าเรามีจ้ำม่ำอันไหนบ้างแนะนำว่าเป็นระดับ ยู อาร์ ไปก่อนเนาะที่ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ให้ใส่เป็น ยู อาร์ ก่อนแล้วทีนี้ก็ไล่มาดูนะครับจ้ำม่ำกับอ่ารสชาติที่เป็นในส่วนของใบหน้าเนี่ยเราสามารถจะทำให้มันเหมือนกันสี่ตัวได้หรือเปล่า ก็ให้ไปหาตัวที่จะทำให้แบบได้ combo เหมือนเหมือนกับอันเนี้ยนะโดยการที่เราจะใส่จ้ำม่ำทุกทุกอันเลยนะที่เป็นน่องไก่แบบนี้นะแล้วเราก็อัพเราก็จะสามารถทำถึงเลเวลสามได้เอ่อก็อย่างเช่นใบหน้าเหมือนกันนะถ้าเราสามารถใส่ใบหน้านะครับ ให้เหมือนกันสี่ช่องนะให้เหมือนกันสี่ตัวแล้วเราก็อัพอย่างน้อยเลเวลสามเนี่ยสี่ตัวเลยเนี่ยเราก็จะสามารถทำให้ถึงเลเวลสามได้ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องรสชาติในส่วนหน้าเนี่ยที่น่าสนใจนะครับดีที่สุดนะเอาเป็นว่ารสชาติส่วนหน้าที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นกระปี้กระเป๋านะทุกคนคือกระปี้กระเป๋าเนี่ยมันจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะแต่ว่ามันจะเพิ่ม damage ที่ทำได้ทั้งหมดเนี่ยเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยตรงนี้คือจะจะจะแรงมากอะนะครับจะดีที่สุดนะส่วนเอ่อที่เหลือเนี่ยจริงๆก็ดีทั้งหมดนะครับไปเลือกใช้ได้เลยยกเว้นไอ้น่ารักเนี่ยไอ้น่ารักมันได้ Attack กับ Def สองจุดห้า เองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนอันอื่นเนี่ยก็จะเป็นทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ crit rate block อะไรแบบเนี้ยทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทักษะ dodge นะก็จะไปเพิ่มเป็น เอ่อค่า damage ของเรานะครับ สูงสุดอยู่ที่สอง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับแต่ละ status เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ผมอาจจะยังไม่ confirm แต่ว่าคืออันอื่นมันก็ใช้ได้นะครับนะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะในส่วนของหางเนี่ยก็อยู่ที่แล้วแต่อาชีพด้วยนะทุกคน คือถ้าสมมติว่าใครเล่น mage ใช่ไหมในส่วนของ ซี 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 สอง หรือว่าคลาสสามเนี่ย mage เราก็ไปดูเอ่อที่เพิ่มเป็นไฟฟ้านะไฟฟ้าก็จะเป็นเนี่ยเหมียวนะครับ ก็นี่เลยนะ เตรียมทำอันนี้ไว้นะครับ ก็อย่างน้อยเนี่ยจะมีทั้ง damage สายฟ้าแล้วก็ Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เพิ่มฮิตสองตรงนี้ก็คือจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะในการเล่น เพราะว่าฮิตเนี่ยมันก็หายากใช่ไหมแล้วก็ damage ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเนี่ยถ้าจะทำนะให้แนะนำให้ทำหางกับใบหน้านะทุกคนไอ้ตรงกลางปล่อยมันครับมันไม่ค่อยเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเอฟเฟกต์เลเวลสามเนี่ย ดูดิเห็นป่ะส่วนใหญ่คือมันจะเป็นแบบป้องกันหมดเลยอ่ะ อืมมันจะเป็นป้องกันหมดเลยมันแบบธรรมดามากทุกคนจริงต้องบอกว่ามันธรรมธรรมดามาก ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ก็ไปเน้นทำที่เป็นส่วนหางกับใบหน้านั่นเองนะก็ประมาณนี้นะครับ อืมไม่แน่ใจว่าเราพูดถึงเรื่องปังแมวไปครบถ้วนหรือเปล่าส่วนใครที่แบบสงสัยอะไรตรงไหนจุดไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปตามตอบให้นะครับว่าเอ่ออันไหนที่ผมยังไม่ได้พูดไปบ้างนะแต่ว่าเดี๋ยวมาต่อตรงนี้นิดนึงนะครับเอ่อไอตัวปังแมวเนี่ยทุกคนมันจะมีทั้งการประเมินแล้วก็เอาไปย่อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคนต้องดูดีๆด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมเก็บพวกปังแมวเนี่ยเอาไว้ทำเผื่อคลาสต่อไปด้วยนะครับอย่างเอ่อเข้ามาดูในอาชีพตัวเองเนี่ยต่อไปเนี่ยแอดมันจะเป็นธาตุสายฟ้านะครับอืมเดี๋ยวผมก็ต้องเริ่มเก็บไอตัวปังแมวที่เป็นสายฟ้านะคือใครไม่รู้ว่าต่อไปธาตุอะไรก็ลองกดเข้าไปดูได้นะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะแล้วก็ลองดูมันจะเขียนเป็นธาตุเราอยู่นะครับก็นี่นะผมก็พยายามเริ่มเก็บนะครับในส่วนของสายฟ้าเนี่ยมันจะเป็นอันนี้ทุกคนเป็นเหมียวเนี่ยนะครับเป็นเหมียวเนี่ยก็เริ่มพยายามเก็บไว้อย่าเอาไปใช้นะครับ <laughs> อย่าเอาไปใช้นี่นะหาเหมียวเฮ้ยเหมียวมีแบบไอโบอันนี้สองตัวแล้วว่ะเออนี่ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเริ่มเก็บเหมียวไว้แต่ว่ายังหากระปี้กระเป๋าแบบให้ครบยังไม่ได้เว้ยทุกคนเออกระปี้กระเป๋านี่มันดีสุดแล้วนะในส่วนของช่องช่องหน้านะช่องเออใบหน้าเนี่ยก็จะดีสุดก็ประมาณนี้นะปังแมวคือผมก็เขียนสคริปต์ไว้ไม่รู้ว่ามันครบไหมคือถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนอกเหนือจากที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะผมก็จะไปตามตอบให้นะครับส่วนคลิปนี้ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ